เมื่อผมขี่ Yamaha PG-1 ไปเที่ยวกับเพื่อนจะเป็นยังไง ไปดู โยว่าไงวัยรุ่นสวัสดีตอนเช้ากับการพบปะสังสรรค์ของผมและกลุ่มเพื่อนพ้อง ในวันหยุดแสนชิลแบบนี้ก็เลยนัดรวมตัวกันออกขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วจะรออะไรกันแล้วว้าวแล้วก็ไป
เออ ว่าแต่จะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยลืมบอกซะได้วันนี้เราก็มีนัดออกทัวร์ร้านลับแถวย่านตลาดน้อยเจริญกรุง บอกเลยว่าทริปนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ไม่ธรรมดาได้ไงอะ
เพราะเรามากับ Yamaha PG-1 ไงล่ะ พูดมาตั้งนานถึงแล้วเนี่ย Varnish House โรงกลึง100 ปีเก่า ย่านตลาดน้อย และนี่คือคาเฟ่และ art space ย่านตลาดน้อย ดัดแปลงจากโรงกลึงเก่าอายุกว่า 90 ปีชนะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
บรรยากาศที่ยังคงเก็บโครงสร้างเดิมๆ เหล็กเดิมๆ ผสมกับการตกแต่งที่ร่วมสมัย ยังให้กลิ่นไอความวินเทจและดูอบอุ่น และยังดูดวงได้ด้วย
ผมขอ3ตัวเน้นๆนะ
เฮ้ย มึงนี่ก็เนาะและที่นี่ยังมีเมนูเบเกอรี่เครื่องดื่ม และโซนขายของดีไซน์และของตกแต่งบ้านเล็กๆ ถ้าใครมาโซนนี้ก็แนะนำเลยครับ Varnish House ขี่ PG1 ไปม่วนจอยกันต่อ โอ้โห บอกเลยว่าที่ต่อไปนี้ไม่โคตรเข้ากับมอเตอร์ไซค์เลยอะคนที่หล่อเท่อย่างพวกเราเนี่ย มันก็ต้องไปอยู่แล้วกับ Street Art ซอยเจริญกรุง 22 ขี่ PG1 ที่มีดีไซน์สะดุดตา แถมยังแต่งตัวหล่อเท่ขนาดนี้ มีหรือพวกเราจะไม่ถ่ายรูปเท่ๆเช็คอินกันสักหน่อย
โอ้โห แม่โคตรเท่แบบกระตุกจิตกระชากใจไปเลยลูกพี่
แม่มาถึงตรงนี้มีหรือจะพลาดร้านเจ๊เหียงลูกชิ้นปลาเจ้าเก่าเจ้าเดิมบะหมี่ลูกชิ้นปลาที่เปิดมายาวนานกว่า 70 ปี เมนูเด็ดอย่างลูกชิ้นปลาเด้งๆ น้ำซุปหอมหอมกับลูกชิ้นปลาทอดกรอบๆบอกเลยว่าจัดตบมื้อเที่ยงแบบลงตัวเลยทีเดียว ดูแต่ละคนดิโอ้โหไม่พูดกับกูซักคำปล่อยให้กูขำอยู่คนเดียว ขี่ PG1 เที่ยวโซนในเมืองทั้งสนุกทั้งชิลแป๊บเดียวมาถึงอีกร้านละ กินข้าวก็ต้องกินหวานตามมากับมานะครับ คาเฟ่ homey สุดสงบในย่านตลาดน้อยมาพร้อมกับบรรยากาศอบอุ่นจากไม้และของ craft handmade ทุกมุมของร้านนี่เหมือนเชื้อเชิญให้เข้าไปพูดคุยและหัวเราะอย่างสบายๆ ไม่ว่าจะโต๊ะไหนก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงเพื่อนๆที่แชร์เรื่องราวระหว่างจิบกาแฟ feeling ของร้านเนี่ยช่วยให้ทุกช่วงเวลาของมิตรภาพนั้นไม่โคตรชิลเลยทำไมทั้งคนทั้งรถมันเท่ขนาดนี้ และหลังจากนั้นผมก็ขี่ PG1 ย้อนกลับไปบ้านเพื่อนในเมืองแบบคล่องตัวน้ำหนักเบาขี่สบายทุกซอย และไม่โคตรจะดีเลยที่ทำให้ผมและเพื่อนๆนั้นได้มีช่วงเวลาที่ดีต่อกัน ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักเบาเลยทำให้เรานั้นมีแรงเมาส์มอยกันต่อเรื่อง PG1
เมาอะไรอะเล่าให้ฟังบ้างดิ
อยากรู้เหรออ่ะ จัดไป Yamaha PG-1 Timeless Unique Born Design body ของเฟรมที่สวยโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลทรงกลม ไฟหน้าไฟท้ายโค้งมนสุดคลาสสิก ดูเรียบเท่แบบมีสไตล์ ขับขี่สนุกคล่องตัวทุกเส้นทางไปกับ Yamaha PG-1 แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผม บ๊ายบาย